ท่ามกลางเปลวเพลิงแห่งความขัดแย้งทางการเมืองที่ลุกโชนโชติช่วงที่สุดในรอบทศวรรษ เสียงกัมปนาทที่ดังกึกก้องไปทั่วโลกออนไลน์ ไม่ใช่เสียงระเบิดหรือเสียงปืน หากแต่เป็นประโยคสั้นๆ ที่กรีดแทงลึกเข้าไปในจิตใจของกลุ่มอภิสิทธิชนว่า ลูกหลานพวกคอร์รัปชันเตรียมตัวตาย วาทกรรมนี้เปรียบเสมือนน้ำมันราดลงบนกองไฟที่กำลังระอุ ก่อให้เกิดคำถามที่สั่นสะเทือนไปถึงรากฐานของสังคมไทยว่า นี่คือคำประกาศสงครามที่เต็มไปด้วยความเคียดแค้นชิงชัง หรือแท้จริงแล้วมันคือระฆังเตือนภัยครั้งสุดท้าย ก่อนที่พิธีฌาปนกิจระบบอุปถัมภ์อันเน่าเฟะ ที่กัดกินเลือดเนื้อของประเทศไทยมาอย่างยาวนานจะเริ่มต้นขึ้น วันนี้พวกผมทีมงานช่องงงแต่จริง ขออาสาเป็นผู้นำทาง พาทุกท่านดำดิ่งลงไปสู่ความจริงเบื้องหลังความงงงวย เพื่อกระชากหน้ากากของแผนปฏิบัติการล้างบางคอร์รัปชันระดับโครงสร้าง ที่อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งประวัติศาสตร์ หากพรรคสีส้มได้กุมบังเหียนบริหารประเทศ หากเราย้อนกลับไปพลิกหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่ผ่านมา เรามักจะพบเห็นภาพซ้ำซากของการปราบปรามการทุจริตที่ถูกใช้เป็นเพียงละครฉากใหญ่
เป็นเพียงเครื่องมือสังหารทางการเมือง เพื่อกำจัดศัตรูฝ่ายตรงข้ามให้พ้นทาง แต่สิ่งที่พรรคส้มกำลังนำเสนอและต่อสู้อย่างดุเดือดนั้น แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง มันไม่ใช่การไล่ล่าแม่มด หรือการตั้งศาลเตี้ยเพื่อความสะใจ แต่มันคือภารกิจอันยิ่งใหญ่ ในการรื้อถอนนั่งร้าน และทุบทำลายโครงสร้าง ที่ถูกออกแบบมาอย่างวิจิตรบรรจง เพื่อให้การโกงกินกลายเป็นเรื่องปกติของระบบราชการไทย อาวุธลับที่มีอานุภาพรุนแรงยิ่งกว่าขีปนาวุธใด ๆ ที่พรรคส้มเตรียมงัดออกมาใช้ คือนโยบายที่ชื่อว่า เปิดเผยข้อมูลรัฐทันที หรือ Open Government นี่ไม่ใช่แค่การนำเอกสารมาวางกองไว้ แต่มันคือการฉายสปอตไลท์ดวงมหึมา เข้าไปในถ้ำที่มืดมิดที่สุดของระบบราชการ เมื่อข้อมูลทุกไบต์ งบประมาณทุกบาท และสัญญาจัดซื้อจัดจ้างทุกฉบับ ถูกแปลงเป็นดิจิทัล และเปิดเผยต่อสาธารณชนแบบเรียลไทม์ อำนาจในการตรวจสอบจะถูกส่งคืนสู่ปลายนิ้วของประชาชนทุกคน ลองจินตนาการถึงความหวาดผวาของกลุ่มเหลือบไร ที่เคยหากินในที่มืด เมื่อแสงสว่างส่องไปถึงซอกหลืบที่พวกเขาใช้ซุกซ่อนความสกปรก เส้นทางการเงินที่เคยลึกลับซับซ้อน ภายใต้โครงการก่อสร้างถนนที่พังซ้ำซาก
หรือส่วนต่างมหาศาลจากการจัดซื้ออาวุธ จะถูกลากออกมาประจานกลางแสงแดดอย่างที่ไม่มีใครสามารถหลบหนีได้ ดังนั้นคำว่าเตรียมตัวตายในบริบทของการเมืองยุคผลัดใบนี้ จึงมีความหมายที่ลึกซึ้งและน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าการสูญเสียลมหายใจ มันหมายถึง ความตายทางสังคม เศรษฐกิจ และการเมือง ของกลุ่มทุนผูกขาดและเครือข่ายอุปถัมภ์ที่เคยเสวยสุขบนคราบน้ำตาและหยาดเหงื่อของประชาชน นโยบายทลายทุนผูกขาดและการปฏิรูประบบราชการแบบถอนรากถอนโคน จะเปรียบเสมือนกรรไกรคมกริบที่เข้าไปตัดวงจรเงินทอนและค่าหัวคิ้ว ที่ส่งต่อความมั่งคั่งกันมารุ่นสู่รุ่น เมื่อระบอบเส้นสายที่เน่าหนอนถูกแทนที่ด้วยระบอบคุณธรรมอย่างแท้จริง โลกใบนี้จะกลายเป็นนรกสำหรับลูกหลานของกลุ่มคนที่เคยใช้บารมีพ่อแม่เป็นใบเบิกทาง พวกเขาที่เคยใช้ชีวิตดุจเทวดาเดินดิน จะไม่มีที่ยืนอีกต่อไปในสมรภูมิเศรษฐกิจที่เน้นการแข่งขันอย่างเสรีและเป็นธรรม ความได้เปรียบที่เคยได้มาโดยไม่ต้องออกแรงจะมลายหายไป เหลือไว้เพียงความจริงที่เจ็บปวดว่า หากปราศจากความสามารถที่แท้จริง นามสกุลที่ยิ่งใหญ่ก็ไม่อาจช่วยให้รอดพ้นจากความล้มเหลวได้ ยิ่งไปกว่านั้น
การเตรียมจัดตั้งศาลคอร์รัปชันที่ทรงประสิทธิภาพ รวดเร็ว และปราศจากการแทรกแซงจากอำนาจมืด รวมถึงมาตรการคุ้มครองพยาน และผู้กล้าเปิดโปงความจริง ที่เป็นกลไกสังหารที่ทำให้การทุจริตในอดีตถูกขุดคุ้ยขึ้นมาชำระความ สิ่งที่หลายคนอาจจะงง แต่ต้องยอมรับว่าเป็นความจริงที่โหดร้ายสำหรับคนโกงคือ ในหลายประเทศที่ก้าวผ่านไปสู่ประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ การเช็คบิลย้อนหลังไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน ทรัพย์สินมหาศาล คฤหาสน์หรู หรือซุปเปอร์คาร์ที่ได้มาจากการปล้นชาติ อาจถูกยึดคืนกลับมาเป็นสมบัติของแผ่นดิน นี่คือฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนเหล่าตระกูลดังที่ร่ำรวยจากการกัดกินประเทศ เพราะสิ่งที่พวกเขาสร้างมาทั้งชีวิตเพื่อส่งต่อให้ลูกหลาน อาจมลายหายไปในชั่วพริบตา อย่างไรก็ตาม สงครามครั้งนี้เพิ่งจะเริ่มต้น และความท้าทายที่ใหญ่หลวงที่สุดคือ แรงต้านทานอันมหาศาล จากระบบเดิมที่ฝังรากลึก ประดุจต้นไม้พิษที่มีหนามแหลมคม การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประเทศไม่ใช่เรื่องง่ายดายราวกับดีดนิ้ว เพราะมันคือการประกาศสงครามกับอำนาจเงินตรา และอำนาจปากกระบอกปืน ที่ยังคงทรงอิทธิพลอยู่ในเงามืดของสังคมไทย แต่ทว่าท่ามกลางกำแพงอิฐที่ดูแข็งแกร่ง
เราเริ่มเห็นรอยร้าวที่เกิดจากแรงสั่นสะเทือนของกระแสสังคม คนรุ่นใหม่ และประชาชนที่ตื่นรู้ ต่างส่งเสียงเรียกร้องความโปร่งใส และการตรวจสอบที่เข้มข้นอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน การเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึง จึงไม่ใช่เพียงแค่การกาบัตรเลือกนายกรัฐมนตรีคนต่อไป แต่มันคือเดิมพันครั้งสำคัญของชะตากรรมชาติ คือการเลือกว่าเราจะยอมจำนนอยู่กับระบบเดิมที่กัดกินอนาคต และปล่อยให้ลูกหลานเราต้องรับกรรม หรือเราจะรวมพลังกันก้าวข้ามความกลัว ไปสู่ระบบใหม่ ที่ซึ่งความยุติธรรมมีลมหายใจอยู่จริงสำหรับคนไทยทุกคน ไม่ใช่แค่สำหรับคนที่มีนามสกุลดัง มหากาพย์สงครามปราบคอร์รัปชันนี้ ยังคงเป็นบททดสอบจิตวิญญาณครั้งสำคัญของสังคมไทย ว่าเราพร้อมแค่ไหนที่จะเผชิญหน้ากับความจริงที่เจ็บปวด เพื่อแลกกับการสร้างอนาคตที่สะอาดบริสุทธิ์และเท่าเทียมกว่าเดิม หากคุณคือคนหนึ่งที่ไม่อยากตกขบวนรถไฟแห่งการเปลี่ยนแปลง และต้องการบทวิเคราะห์ที่ตรงไปตรงมา เจาะลึกถึงแก่นกระดูกของเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองเรา อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์คลิปนี้ไว้ เพื่อให้พวกเราทีมงานงงแต่จริง ได้ทำหน้าที่เป็นเพื่อนคู่คิด อยู่เคียงข้างและนำเสนอข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำ
และเร้าใจ ให้คุณไม่พลาดทุกจังหวะการเต้นของสังคมไทย แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ